สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับสำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวตำนานหลอนต่างแดน ที่ได้ยินได้ฟังมาจากน้องคนหนึ่งครับ มาเล่าให้ฟังมาเปิดประสบการณ์ใหม่เกี่ยวกับตำนานในต่างแดนครับ เหล่านั้นเลยได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้ครับ เรื่องราวนั้นจะเป็นมาเป็นไปยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน EP นี้ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนเรื่องนี้นั้น ได้ยินมาจากรุ่นน้องคนหนึ่งครับ ที่เคยได้ไปศึกษาอยู่ต่างประเทศครับ และไปได้ยินได้ฟังเรื่องนี้มาจากเพื่อนของเขา เขานั้นจึงได้มาถ่ายทอดให้เราฟังครับ น้องคนนี้มีชื่อว่าน้องเจนครับ โดยน้องเจนนั้นเล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้นั้นเพื่อนในคลาสของเธอที่เป็นเด็กอเมริกันมาเล่าให้ฟังครับ โดยเธอนั้น เล่าให้ฟังว่า โรงเรียนในโลกนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนแน่นอนครับว่ามันย่อมจะมีตำนานประหลาดมากมายต่างๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟังทางโรงเรียนไทย โรงเรียนในยุโรปหรือโรงเรียนในอเมริกา หรือสถานศึกษาต่างๆในต่างประเทศครับ แต่สำหรับเรื่องราวที่เธออยากจะนำมาบอกมาเล่าให้ฟังนั้น จะเป็นตำนานเรื่องหนึ่งเลยครับ ที่ค่อนข้างโด่งดัง พิเศษในแถบแถวๆประเทศสหรัฐอเมริกาครับ กับเรื่องราวของห้องเรียนอาถรรพ์สุดหลอน สุดน่ากลัวสุดสยองฝัน กับคำร่ำลือที่คนทั่วไปพูดกัน ว่าเป็นห้องเรียนกินนักเรียนกินวิญญาณ มาแล้วมากมายครับ โดยตามตำนานนั้น เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 1947 ครับ ณ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในชนบทหน้าประเทศอเมริกาครับ มีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะโด่งดังขึ้นในเมืองแห่งนี้ครับ ที่อยู่ทางตอนกลางของประเทศ ซึ่งเรื่องราวนั้นเริ่มจากมีเด็กชายคนหนึ่งครับ ชอบทำตัวเกเรชอบแกล้งเพื่อน จนในที่สุด ก็มีพฤติกรรมไม่ดีจนถูกครูฝ่ายปกครองนั้นเรียกไปพบครับ ซึ่งมันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาปกติทั่วไป ที่เด็กซนคนหนึ่งนั้นมักจะถูกเรียกตัว เพื่อไปว่ากล่าวตักเตือนถึงพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่เหมาะสมครับ ปัญหานั้นก็คือเจ้าหนูนี้ดันหายไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่มีใครพบเจอเขาอีกเลย จนหลังจากนั้นมา จนเพื่อนๆและพวกครูนั้นก็พากันค้นหาอยู่เป็นเดือนครับ แต่ก็ไม่พบเจอตัวของเด็กผู้ชายคนนี้เลย ทางโรงเรียนนั้นก็ได้สืบสวนสอบสวนกับครูฝ่ายปกครองเพราะเป็นคนที่พบเจอเด็กเป็นคนสุดท้ายครับ โดยคำให้การของครูฝ่ายปกครองนั้นก็เล่าแค่ว่าเมื่อทำโทษนักเรียนเสร็จก็ปล่อยนักเรียนกลับบ้านตามปกติก็เท่านั้นครับ จนต่อมาก็มีนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ทยอยกันหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปอย่างเป็นปริศนาครับหายทุกวันวันละคน จนมีเด็ก นั้นสูญหายไปถึง13คนเลยครับ ทางโรงเรียนนั้นก็พยายามตามหาสาเหตุแต่ก็ไม่พบเจอครับและไม่พบเจอตัวเด็กนั้นสักคนเลยครับแต่เพื่อนของคนที่หายไปนั้น เล่าให้ฟังเป็นไปในแนวทางเดียวกันว่าก่อนเพื่อนคนที่จะหายไปนั้นโดนครูฝ่ายปกครองเรียกไปพบที่ห้องปกครองทุกรายเลยครับ แล้วเด็กเหล่านั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยครับ จนเมื่อโรงเรียนนั้นได้ทราบข่าวก็จะไปคุยกับครูฝ่ายปกครองคนนั้นแต่พอไปถึงที่ห้องก็ปรากฏว่าไม่พบเจอใครในห้องฝ่ายปกครองเลยครับ และครูฝ่ายปกครองคนนั้นก็ได้หายไปจากโรงเรียนตลอดกาลเลยครับ ไม่มีใครสามารถพบเจอครูปกครองนั้น หลังจากนั้นเลยครับ ว่ากันว่าเด็กทั้ง13คนนั้นถูกครูปกครองที่มีท่าทางน่ากลัวสังหารโหดก่อนที่จะจัดการกินทั้ง13คนนั้นเข้าไปแต่ถึงกระนั้นก็ตามเรื่องราวดังกล่าวก็ไม่เคยได้รับการเปิดเผยออกมาเลยครับเพราะห้องเรียนที่เหล่าเด็กนั้นหายไปก็ถูกปิดตายอย่างแน่นหนาจนมาถึงปัจจุบันครับและในปัจจุบันนั้นก็กลายสภาพเป็นสถานที่รกร้างและอันตรายเกินกว่าที่จะเข้าไปพิสูจน์ความจริงครับ มีเพียงข้อความที่เขียนเตือนไว้หน้าห้องด้วยหมึกสีแดงว่าในห้องนี้มีปีศาจร้าย จนกลายเป็นที่โจษจันถึงเรื่องราวของห้องเรียนอาถรรพ์แห่งนี้จากรุ่นสู่รุ่นจนเป็นตำนานแต่เรื่องราวอันสยดสยองน่ากลัวนั้นยังคงมีการเล่าลือมาต่อเนื่องครับตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองครับ โดยตำนานเรื่องราวดังกล่าวนั้นค่อนข้างจะโด่งดังและถูกเล่าขานกันไปทั่วโลกครับเพราะมีคนมากมายร่ำลือกันปากต่อปากจากยุคหนึ่งมาสู่ยุคหนึ่ง ซึ่งก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าหรือเป็นเรื่องจริงกันแน่แต่ก็ยังไม่มีใครนั้นสามารถพิสูจน์ได้ครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงในอดีตก็เป็นได้ครับ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับตำนานเรื่องหลอนเรื่องนี้ลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ